Saifon คนสอนเย็บผ้าสวัสดีค่ะมาค่ะคลิปนี้ เราจะมาทำหน้ากากอนามัย อีกแบบหนึ่งกัน อันนี้จะเป็นด้านใต้คางจะมีเกล็ด3เกล็ด อันนี้จะเป็นด้านบน อันนี้ก็จะเป็นลักษณะโดยรวม ของหน้ากากอนามัยอันนี้ แล้วเวลาเราใส่ ช่วงข้างด้านข้างจะเป็นลักษณะแบบนี้ ส่วนด้านใต้คาง ก็จะยาวปิดไปถึงคอของเรา โอเคเราจะไปลงมือเย็บหน้ากากอนามัยนี้กันเลยค่ะ เราจะมาเริ่มต้นสร้างแพทเทิร์นใช้กระดาษ A4 พับสันทบเข้ามา เราจะวัดจากด้านบนกระดาษลงมา 19 เซน แล้วก็ตีเป็นเส้นตรง 13 เซน วัดออกมาจากมุมบน 13 เซน จากนั้นตีเส้นเชื่อมเข้าหากัน แล้ววัดจากมุมออกมา 2 เซน แล้ววัดจากมุมบนลงมา 4 เซน แล้วก็ตีเส้นเชื่อมเข้าหากัน จากนั้นก็วัดจากจุด 4 เซนลงมา 8 เซนครึ่ง แล้ว วัดจากเส้น 8 เซนครึ่งลงมาก็จะเหลือ 6 เซน วัดจากมุมบนลงมา 4 เซนครึ่ง แล้วตีตั้งฉาก เข้าไป 2 เซนครึ่ง ทีนี้มาถึงเส้นตรงนี้ เราจะ จับไม้บรรทัดตั้งฉากคือเส้นนี้เส้นกลางหน้ากับ ตั้งฉากก็เส้นตรงกับไม้บรรทัดตรงนี้ ตั้งฉากมาตรงนี้ 4 เซน จุดไว้ตรงนี้มาร์กไว้ แล้วตรงนี้ จะวัดเข้ามา 3 เซนครึ่ง แล้วเราก็จะตี เส้นนี้ แล้วตรงนี้ เราจะจับไม้บรรทัด ตั้งฉากกับเส้นนี้ เส้นนี้ ตีเข้าไป 2 เซน เราจะตั้งฉากกันตรงนี้ พอเราจับไม้บรรทัดตั้งฉากแบบนี้แล้ว จุดตรงนี้ก็จะได้ประมาณเซนหนึ่ง ทีนี้เราก็จะตีเส้นตรงนี้ เข้าเชื่อมเข้าหากับเส้นตรงนี้ ตรงนี้ก็จะได้เป็น1เกล็ด แล้วทีนี้ก็จะมา เกล็ดที่2เราจะวัดจากตรงนี้ คร่าวๆก่อนตีตั้งฉากตรงนี้มาประมาณ8เซนจากกลางหน้าตรงนี้มาตรงกลางหน้าสันทบนี้มา8เซน จุดไว้ก่อน แล้วนี้เราจะวัดจากตรงนี้ขึ้นมา2เซนครึ่ง จุดตรงกันพอดี จากนี้1 2เซนครึ่ง ก็จะตรงจุดนี้พอดีจุดนี้ก็จะเป็นเส้นตีเกล็ด อันที่2กับ3อันนี้เกล็ดที่1ที่2ก็ที่3อยู่ด้านล่างนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นเส้นนี้ พอเราได้แบบนี้แล้วเราจะช่วยเอาตัวโค้ง อันนี้20ประมาณ26เซนใช้ตัวช่วยโค้งตรงนี้ ช่วยตรงนี้ ทีนี้เราก็ได้แพทเทิร์นหน้ากากอนามัยมา เสร็จออกมาก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ เดี๋ยวเราจะไปวางผ้ากัน เราจะตัดผ้าออกมา2ชิ้น ทีนี้พอเราตัดผ้าออกมาเสร็จแล้ว ต่อไปเราจะไปลงมือเย็บกัน พอเราเย็บเกล็ดทั้งหมดเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะไปลงมือรีดกัน พอเรารีดแล้วเสร็จแล้วออกมาเป็นแบบนี้ ต่อไปเราจะเอา2ชิ้นนี้มาประกบกัน เราจะใช้ถูกประกบถูกแล้วก็ล็อกตรงใต้คางให้ตรงกัน ตรงกลางของใต้คาง แล้วก็ ล็อกตรงช่วงบนจมูกให้ตรงกัน จากนั้นเราก็จะใช้เข็มหมุดกัดทั้งหมด จับผ้าให้ตรงกันแล้วก็กัดเข็มหมุด ต่อไปเดี๋ยวเราจะไปลงมือเย็บกัน พอเราเย็บเสร็จแล้วก็จะออกมาเป็นแบบนี้ ต่อไปเดี๋ยวเราจะไปคลิป ช่วงโค้งเราจะคลิปทั้งหมด พอเสร็จแล้วเราก็จะ กลับหน้ากากอนามัยออกมา กลับหน้ากากออกมา พอเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะไปรีดกัน พอเรารีดเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะไปใส่ยางกัน เราจะใส่ยางยืดยาวประมาณ 17 เซน เริ่มจากมุมบน ตรงนี้จะเป็นมุมบน เราจะใช้ กรรไกรเล็กสะกิดด้ายตรงนี้ให้ขาดนิดนึง ให้เป็นรูที่พอที่เราจะใส่ยางยืดได้ เราจะเส้นที่2เราจะวัดจากมุมบนลงมา 5 เซน แล้วก็สะกิดด้ายให้ขาดนิดนึง แล้วก็เอายางยืดใส่ลงไป ต่อไปเราจะมาเดินคิ้วกัน ตรงช่วงยางเราก็จะย้ำนิดนึง เราก็จะลงมือเดินคิ้ว รอบหน้ากากเลย เสร็จแล้วนะคะสำหรับวิธีเย็บหน้ากากอนามัยอีกแบบหนึ่งที่ช่างทำ พอเสร็จแล้วก็จะออกมาเป็นลักษณะแบบนี้ ขอบคุณทุกคนมากๆค่ะที่เข้ามารับชมคลิปไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ